ทองพระสังฆจายศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสายทองพระครูสิริธรรมโกวิทเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงรูปสำคัญเกจิดังแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงพ่อสายทองวัดดอนเปียท่านพระครูโอภาสพิทักษ์ที่เทพเจ้าลูกน้ำชีเลย หลวงพ่อ
เดินเดินนี่ไม่เกรงใจจริตเลยนะเนี่ย
โอภาสพิทักษ์พระราชทองเขมาราชทองจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้หลวงปู่มหาบุญมีวัดป่ายางพระครูพุทธวราภรณ์นี่หลวงปู่ไม่ธรรมดานะครับรูปนี้เป็นเทพเจ้าต้นกุหลาบ ท่านพระครูปริยัติ
เดี๋ยวให้พ่อออกก่อน
ธรรมเจ้าคณะอำเภอพระดงไพรนี่เป็นพระหมอ เป็นพระหมอดูหมอยา
แป๊บเดียว
เป็นพระพิการ ขอกราบอาราธนาโอ้รูปสำคัญพระครูสรสิทธิ์พระครูปฏิตานุรักษ์ครับหลวงพ่อจรัญรูปนี้เมตตาสูง
ตาไม่ค่อยดี
กราบอาราธนาท่านพระครูสุทธิมโนภาสหลวงพ่อสะอาดจิตใจหลวงพ่อก็สะอาดบริสุทธิ์ครับเจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง ท่านพระครูวิเวกธรรมานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอเชียงแขวนหลวงพ่อจำรัส ท่านพระครูวาปีจันทคุณ ผู้นำการศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านพระครูมงคล วิมลกิจหลวงปู่ศรีทาสิริจันโทครับ จากหนองเดินทางวัดนาภูผารามรูปนี้
นะครับด้านหลังขยายออกได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลวงปู่
92ปี
หายใจไม่ออกนะครับ
92 ท่านพระครูสมบูรณ์บุญโกศลหลวงพ่อบุญร่วม
เพราะว่ามัน แน่น นะครับ พ่อต้อยออก
อาจารย์พระโลวัดวิมลวิวาสวัดมหาหลวงปู่มากเป็นเมตตา
ครับพ่อ
หลวงพ่อสมจิตที่รูปสำคัญทายาทพุทธคุณหลวงพ่อธรรมาถาวโร หลวงปู่หนูสุวรรณโนขอกราบอาราธนาหลวงปู่ทองดีพระครูอินทวรนะ เจ้าคณะตำบลพระพาวัดสิงห์ปัจจุบันเป็นประธานครับหลวงพ่อคุณหลวงปู่หนูเหมือนกันแต่หลวงปู่หนูรูปนี้ไม่ธรรมดานะเป็นเจ้าคณะตำบลราชธานี แต่พระครูเวรุวนาภิบาลหลวงพ่อหนูครับวัดหนองไผ่รูปนี้เมตตาสูงลูกศิษย์หลวงพ่ออ่ำ เป็นพระมหาโด่งดังมากทายาทพุทธคุณวัดหนองไผ่
ถ่ายไหมถ่ายไหมจะถ่ายไหม
หลวงพ่อศรีพระครู